วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ เลิกเรียนได้ สำนักงาน คณบดีเซียว ซูเอ๋อ ยู่หาน ทำไมพวกเธอถึงมาที่นี่ได้ล่ะ ซูเอ๋อ คุณลืมจุดประสงค์ที่มาหาเขาในวันนี้ไปแล้วเหรอ ผัวชิงอ่างพูดถูก ฉันมาวันนี้ก็เพื่อถามเขาเกี่ยวกับความจริงที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ฉันมีคำถามจะถามคุณ คุณต้องตอบฉันมาตามความเป็นจริง หลังจากนั้นลินซูเอ๋อก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้เซียวซูฟัง เธอเล่าตั้งแต่เรื่องที่หลันจิงเจียวถูกลินเอ้าเทียนนำตัวไปขายให้กับแคทเธอรีนตอนไหน และเล่าถึงการทดลองของแคทเธอรีนว่าทุกคนที่นำตัวไปทำการทดลองนั้นล้วนมีจุดจบชีวิตที่น่าอนาถ ต่อมาเธอก็เล่าเรื่องที่เธอข้ามภพมายังโลกปัจจุบัน และสุดท้ายเธอก็เล่าถึงเรื่องที่เธอพบน้องชายได้ยังไง เอ๊ะ ที่พวกเธอเล่ามา เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ คุณคิดว่าฉันยังมีอารมณ์ที่จะมาสร้างเรื่องโกหกให้คุณอีกเหรอ หยุดเสแสร้งสักทีเถอะนะ ในเมื่อคุณและแคทเธอรีนรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องแกล้งทำเป็นเหมือนไม่เคยรู้จักกันด้วยล่ะ ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง และไม่เคยรู้ว่าในตอนนั้นเธอทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้ด้วย ทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของฉัน ถ้าหากตอนนั้นฉันบอกเธอดีๆแล้วก็ ในตอนนี้เธอก็ไม่มีความคิดสุดโต่งขนาดนี้ ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว แต่คุณก็ยังแก้ตัวให้เยปีศาจนั่นอีก เหลือเชื่อจริงๆเลยนะ เราไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน ฉันและแคทเธอรีน เราทั้งคู่ต่างก็ข้ามภพมาจากหุบเขาผีเช่นกัน สิ่งนี้อาจตอบข้อสงสัยของพวกเธอได้ ฉันจะบอกความจริงทั้งหมดให้พวกเธอเอง เอ๊ะ ข้ามภพมาทั้งคู่เลยงั้นเหรอ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งสองเป็นยังไงกันแน่น่ะ เราเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันนะ ชื่อที่แท้จริงของแคทเธอรีนก็คือยูฉิง โครม ในตอนนั้นขณะที่เรากำลังกลั่นยา ตอปอก็ดันระเบิดทำให้เราสองคนข้ามภพมาที่นี่ อย่างที่เธอเห็นว่าในปัจจุบันความรู้ทางการแพทย์แผนจีนนั้นลดลงไปเยอะมาก ดังนั้นเราทั้งสองจึงพึ่งพาทักษะทางการแพทย์ที่เรียนรู้มาจากหุบเขาผีในการดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ ครั้งหนึ่งแม่ของพวกเธอมาโรงพยาบาลบ่อยครั้ง จึงทำให้ฉันได้พบเจอกับแม่ของพวกเธอ และในที่สุดเราก็ตกหลุมรักกัน แต่ว่าณตอนนั้นแม่ของพวกเธอมีสัญญามั่นกับคนอื่น มันจึงทำให้เธอแต่งงานกับฉันไม่ได้ ไม่มีใครสามารถหยุดงานมั่นนี้ได้ เพราะมันเป็นการตัดสินใจจากตระกูลของเธอ ดังนั้นเราสองคนจึงตัดสินใจที่จะหนี ในเมื่อพวกคุณหนีไปด้วยกัน แล้วทำไมพวกคุณถึงพลัดหลงกันได้ล่ะครับ หยุดใช้ความไม่สะดวกในการสื่อสารของตอนนั้นมาอ้างเชียวนะ ในตอนนั้นเราไม่ได้พลัดหลงกันหรอก แต่เป็นเพราะฉันถูกยู่จริงขังตัวไว้ต่างหากล่ะ ถูกขังเหรอ ทำไมล่ะ ทุกอย่างเริ่มต้นมาจากตัวของแม่พวกเธอ ซูเอ๋อ ยู่หาน ความจริงแล้วแม่ของลูกทั้งสองไม่ได้ชื่อหลันจิงเจียวหรอกนะ ชื่อที่แท้จริงของแม่พวกเธอคืออังจิงเจียวต่างหากล่ะ เอ๊ะว่าไงนะ แม่ของพวกเธอคือคุณหนูคนโตของตระกูลอัง เดิมทีแล้วคนที่เป็นคู่หมั้นของแม่ของพวกเธอคือคนในตระกูลปัว หรือก็คือพ่อของปัวจิงอังที่ชื่อว่าปัวเอิน พี่ๆครับ พี่เขยครับ เดิมทีแล้วแม่ของพวกเราต้องแต่งงานกับคนในตระกูลปัวงั้นเหรอครับ เล่าต่อสิครับ ในตอนนั้นเราตกลงกันไม่ว่าจะหนีไปด้วยกัน นอกจากนี้ยูจิงก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเรา เธอบอกว่าเธอเต็มใจที่จะปลอมตัวเป็นจิงเจียว และยอมที่จะแต่งงานกับคนในตระกูลปัว หลังจากนั้นฉันกับจิงเจียวก็นัดวันเวลาสถานที่ที่เราจะพบเจอกัน แต่ฉันกลับเจอปัญหาระหว่างทางสักก่อน ก็เลยทำให้ฉันไปถึงที่นัดหมายช้าไป1 วัน ซึ่งในตอนนั้นฉันก็ไม่พบจิงเจียวแล้ว ต่อมามีคนใจดีบอกฉันว่าจิงเจียวถูกคนในตระกูลหลินจับตัวไป ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ตามหาตัวเธอมาโดยตลอด ฮัลโหล แต่จนกระทั่งวันหนึ่งฉันได้รับสายจากจิงเจียว และเธอก็ได้นัดให้ฉันออกมาเจอกับเธอ ศิษย์พี่ฉันอยากจะกลับหุบเขาผีตอนนี้ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องกลับไปทำที่นั่น พี่ช่วยฉันหน่อยจะได้ไหม เราทั้งสองต่างก็ข้ามภพมาจากที่นั่นด้วยกัน ถ้างั้นก็ย่อมมีวิธีให้เราข้ามภพกลับไปได้เหมือนกัน ขอแค่พี่ช่วยฉัน จะให้ฉันทำอะไรยังไงก็ได้ ไม่เคยเห็นหน้าตาเธอตื่นตระหนกขนาดนี้มาก่อน โดยปกติแล้วยู่จิงเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำมักจะวางแผนมาอย่างรอบคอบ และเธอไม่เคยทำให้ตัวเองต้องเผชิญกับความอับอาย นี่เธอเป็นอะไรไปใจเย็นก่อนนะไหนเธอลองเล่ามาสิว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำไมถึงต้องกลับไปที่หุบเขาผีด้วย เธอก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนี่ ว่าเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้นะ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วที่เราข้ามภพมาอยู่ที่นี่มันหมายความว่ายังไงล่ะ ที่ศิษย์พี่ไม่ยอมช่วยฉันก็เพราะนางชิงเจียวนั่นใช่ไหม พี่กลัวว่าถ้าหากเราบังเอิญกลับไปที่หุบเขาผีได้ขึ้นมา พี่ก็จะไม่ได้เจอเธออีกใช่ไหม พี่ก็อย่าเห็นแก่ตัวสิ ถึงเธอจะเป็นคนรักของพี่ แต่ฉันก็เป็นถึงศิษย์น้องของพี่เชียวนะ เราสองคนโตมาด้วยกัน เราเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน พี่จะไม่ยอมช่วยฉันจริงๆหรอ อยู่จริง ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากจะช่วยเธอหรอกนะ แต่เธอลองคิดดูดีๆสิ ในตอนนี้ที่เราข้ามภพมาที่นี่ เราทั้งสองก็ต่างอยู่ในภาพเสี่ยงตายกันไม่ใช่เหรอ เรื่องนี้มันอันตรายเกินไป มันไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดหรอกนะ ปล่อยวางเรื่องนี้ไปซะเถอะนะ แม้กระทั่งศิษย์พี่ก็ยังไม่อยากช่วยฉันสินะ ในเมื่อศิษย์พี่ไม่ยอมช่วยฉัน อยู่จริง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะ อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงเลย ชึฟุบเอ๊ะ เอ๊ะ อยู่จริง นี่เธอทำอะไร ในเมื่อพี่ไม่ยอมช่วยฉัน ก็อย่ามาขัดขวางทางของฉัน ฟุบ ในตอนนั้นฉันโดนเธอฉีดยาสลบใส่เมื่อฉันตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองถูกขังอยู่ในห้องซะแล้ว ในห้องไม่มีทางที่ฉันสามารถหนีออกไปได้เลย มันทำให้ฉันรู้สึกว่าตัวเองนั้นถูกขังอยู่ในคุก ตลอดทั้งปีฉันคิดหาวิธีต่างๆในการหนีออกจากห้องนั้น แต่ก็ไม่เคยทำได้สำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่งฉันได้ทุบหัวคนที่ส่งอาหารจนสลบและฉวยโอกาสหนีออกมาจากที่นั่น เมื่อฉันหนีออกมาจากที่นั่นได้ ฉันก็มุ่งตรงไปสถานที่ที่ฉันเคยนัดเจอกับจิงเจียว แต่แล้วก็หาเธอไม่เจอ ในตอนนั้นฉันไม่รู้จะทำยังไงดี ก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปหาอาจารย์ในคณะแพทย์ที่เคยติดต่อฉันมาก่อนหน้านี้ ฉันจึงได้มาสอนที่มหาวิทยาลัย และต่อมาก็ได้มาเป็นคณบดีที่นี่ หลายปีที่ผ่านมา ฉันไม่เคยที่จะหยุดตามหาจิงเจียวเลยแม้แต่วันเดียว แต่หัวเสียกว้างใหญ่มากเกินไปทำให้ฉันยากที่จะตามหาตัวเธอเจอ จนกระทั่งฉันได้เจอกับซูเอ๋อ ทำให้ฉันเพิ่งรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวกับจิงเจียวในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา เอ๊ะ คิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องมันจะกลายมาเป็นแบบนี้ ฉันเคยคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่แม่ของผัวชิงอังและแม่ของฉันต่างก็ชื่อจิงเจียว แต่มันคิดอีกว่านี่อาจจะเป็นพรหมลิขิตระหว่างฉันกับผัวชิงอัง ปรากฏว่าทั้งหมดนี้เกิดจากความคับข้องใจของคนรุ่นก่อน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด เพราะความจริงแล้วอังจิงเจียวและหลันจิงเจียวก็คือคนคนเดียวกัน จากที่คุณเล่ามาในตอนนั้น เธอยอมแต่งงานกับคนในตระกูลผัวด้วยความสมัครใจ เธอควรจะเป็นคนที่มีน้ำใจสิ แต่ทำไมเรื่องมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะครับ เธอไม่ได้เป็นคนมีน้ำใจอะไรหรอกนะ ในตอนแรกฉันคิดว่าที่เธอทำไปทั้งหมดก็เพื่อที่จะช่วยฉันกับจิงเจียว แต่ในภายหลังฉันก็เพิ่งรู้ว่าเธอทำเพื่อตัวเองทั้งนั้น ในตอนที่เธอขังฉันไว้ เธอมักจะแวะมาหาฉันเป็นระยะระยะ เพื่อมาบ่นพร่ำเพื่อใส่ฉัน ถึงแม้ว่าเธอจะตะโกนและใส่อารมณ์ทุกครั้งที่บ่น แต่มันก็ทำให้ฉันได้รู้เบาะแสอะไรบางอย่างจากเธอ ความจริงก็คืออยู่จริงหลงรักผัวเหิงมาตั้งแต่แรกแล้ว เธอเต็มใจที่จะแสร้งทำเป็นอังจิงเจียวเพื่อที่จะอยากแต่งงานกับผัวเหิงก็เท่านั้น แต่น่าเสียดายที่เธอไม่ได้ตรวจสอบอย่างชัดเจน ตั้งแต่แรกว่าคุณชายในตระกูลผัวนั้นมีอยู่สองคน เธอคิดอยู่เสมอว่าผัวเหิงนั้นเป็นลูกคนเดียวของตระกูล คนที่จะต้องแต่งงานกับอังจิงเจียว นั่นก็คือคนรักของเขา ถ้าเธอแกล้งปลอมตัวเป็นอังจิงเจียว เธอก็จะสามารถแต่งงานกับคนรักของเธอได้อย่างแนบเนียน ปัวเหิงผู้เป็นผู้ป่วยติดเตียงและไม่เคยเปิดเผยตัวตนของเขาให้คนนอกรับรู้ จนกระทั่งวันหนึ่งที่แต่งงาน เธอก็เพิ่งจะรู้ว่าที่แท้จริงแล้ว คนที่เธอแต่งงานด้วยนั้นไม่ใช่คนรักของเธอ อ้ายปล่อยฉันนะ เธอถูกผัวเอิญบังคับให้หลับนอนกับเธอ เพราะเขาคิดว่าเธอคือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา นับตั้งแต่นั้นมา ยู่จริงก็เกลียดก็ฝังใจ คนที่เธอรักยังคงนอนป่วยติดเตียงอยู่ในโรงพยาบาล แต่เธอกลับได้แต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รัก แต่โดนบังคับให้หลับนอนกับเขาอีกด้วย และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เธอเกลียดลูกชายของตัวเอง เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ฉันคิดมาตลอดเลยว่าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับแคทเธอรีน ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าใจเขาผิด เพราะที่จริงแล้วเขาก็คือเหยื่อผู้ถูกกระทำ เฮ้ย หลังจากที่อยู่จริงวางยาพิษใส่สามีของเธอ เธอก็หนีจากครอบครัวผัวและไปอยู่กับคนรักของเธอ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คุณชายใหญ่ของตระกูลผัวนั้นมีสุขภาพที่ค่อนข้างอ่อนแอมากๆ มันจึงทำให้เขาล้มป่วยระหว่างทาง นี่คือเหตุผลที่เธอค้นหาวิธีในการกลับไปที่หุบเขาผี เพราะเธอต้องการที่จะช่วยเขา ด้วยความที่เราทั้งสองต่างก็มาจากหุบเขาผีเธอกลัวว่าฉันจะมีทักษะทางการแพทย์ในการขัดขวางทางของเธอ เธอจึงกักขังฉันเอาไว้ ฉันไม่กล้าที่จะบอกความจริงกับพวกเธอ เพราะฉันกลัวว่าพวกเธอจะไม่เชื่อเรื่องที่ฉันข้ามภพมาจากหุบเขาผี และฉันก็กลัวว่ายิ่งพวกเธอรู้ความลับมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการตกเป็นเป้าหมายของยู่จริง ซูเอ๋อยู่หาน ตอนนี้พวกเธอก็รู้ความจริงไปหมดแล้ว ต่อจากนี้พวกเธอคิดจะทำยังไงกันต่อล่ะ พี่ครับ ผมคิดว่าคณบดีเซียวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำแบบนั้น เรายกโทษให้เขาเถอะนะครับ ลูกรักของพ่อ พ่อขอโอกาสดูแลพวกเธอสักครั้งจะได้ไหม ชายคนที่อยู่ตรงหน้าฉันตอนนี้ขอร้องฉันด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกผิดจากใจ ฉันไม่อาจเพิกเฉยต่อความจริงในใจของเขาได้ บอกตามตรงนะว่าฉันไม่ได้อยากจะยกโทษให้คุณง่ายๆแบบนี้หรอกนะ เห็นแก่ยู่หานฉันยอมยกโทษให้คุณสักครั้งก็แล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณทำตัวไม่ดีกับยู่หานแล้วก็ ฉันจะรีบพาเขาหนีไปให้ไกลที่สุด ไกลจนคุณไม่สามารถได้เจอหน้าเขาอีกเป็นครั้งที่สองแน่ ซูเอ๋อเด็กดีของพ่อ ในที่สุดลูกก็ยอมยกโทษให้พ่อแล้ว ชิงเชียว ในที่สุด ลูกๆของเราก็กลับมาอยู่เคียงข้างฉันสักที ดูเหมือนว่าหลายปีที่ผ่านมาก็เจอเรื่องเลวร้ายมากเลยสินะ ยูหาน มานี่มา พี่ครับ พ่อครับ คุณแม่เห็นไหมคะ ในที่สุดครอบครัวของเราก็กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันสักที และเราก็จะไม่มีวันแยกจากกัน พวกเขาจะกอดผู้หญิงของผมไปอีกนานแค่ไหนกันเนี่ย พ่อตาหนึ่งอัตรา น้องชายหนึ่งอัตรา พบคนขี้หึงแล้วหนึ่งอัตรา สุสาน แม่คะ ลูกพาน้องกับพ่อมาเยี่ยมแม่แล้วนะคะ ลูกไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าแม่ชอบดอกลิลลี่ วันนี้ลูกก็เลยซื้อมาฝากคุณแม่เป็นพิเศษเลย จริงเชียว ขอโทษที่มาช้านะ คุณไม่ต้องกังวลนะ จากนี้ไปผมจะดูแลลูกๆของเราให้เป็นอย่างดีเลย ตอนนี้พวกเธออาศัยอยู่ที่ไหนกันล่ะ อยากย้ายมาอยู่กับพ่อไหม ไม่เป็นไรค่ะ หนูซื้อบ้านอาศัยอยู่กับน้องไว้แล้ว อีกอย่าง เซียวมงเชียวน่าจะกลับไปอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ ก็ถูกของเธอ พ่อควรจะดูแลม่วงเชียว แต่ว่าหลายวันที่ผ่านมาเธอหายตัวไปนะ อ่างบอกกับพ่อว่าเธอถูกคนอื่นลักพาตัวไป ซูเอ๋อพ่อขอโทษด้วยนะ ที่เป็นเหตุทำให้ม่วงเจียวทำร้ายลูก เมื่อเธอกลับมาบ้านพ่อจะรีบบอกให้เธอมาขอโทษลูกดีๆ พ่อเลี้ยงม่วงเซียวเป็นเหมือนลูกสาวของตัวเองมานานถึง10 กว่าปี เธอหลงทางและต้องการใครสักคนที่ดึงเธอกลับมา พ่อปล่อยให้เธออยู่คนเดียวไม่ได้ ลูกก็ใจพ่อใช่ไหม ค่ะ คริงผู้ชายขี้หึง <laughs> ฮัลโหล เรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันกำลังจะกลับ มีเรื่องอะไรงั้นเหรอคะ ซูเอ๋อคุณดูข่าววันนี้แล้วหรือยัง ตระกูลหนังกำลังจะกลับมาอยู่ที่หัวเซี่ยแล้วนะ ว่าไงนะ ตระกูลลึกลับในต่างประเทศไม่แพ้ตระกูลปัว บ้านแม่นายหญิงทำให้ตระกูลปัวตกอยู่ในภาวะอันตราย ซูเอ๋อคุณอยากเจอหน้าคุณตาของคุณสักครั้งไหม